สวัสดีครับกูรูเอมมี่ Channel วันนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดปัตตานีนะครับ ในช่วงชีพจรลงเสาแห่งนี้นะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดช้างให้ของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ พระราชสามีรามครุปาจารย์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ที่แห่งนี้นะครับเป็นที่ฝังสรีระนะครับบรรจุสรีระนะครับอัฐิธาตุขององค์ปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดไว้นะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมีคุณานุการกับนะครับกับทุกผู้ทุกนามที่เป็นพุทธศาสนิกชน แล้วก็ผู้ที่มีจิตศรัทธาที่นับถือท่าน นะครับ เป็นพระโพธิสัตว์ที่เรียกว่ายังมีลมหายใจนะครับ ต่อให้ท่านละสังขารจนปัจจุบันนี้แล้ว ทุกวันนี้นะครับ พลังบารมีของหลวงปู่ทวด ก็ยังปกปักรักษาพุทธศาสนิกชน แล้วก็ลูกหลานคนที่ได้รับ การบูชาแล้วก็ ศรัทธาเชื่อมั่นในองค์ท่าน นะครับ อยากจะบอกว่าพลังของหลวงปู่ทวดนี่นะครับศักดิ์สิทธิ์มากอาจารย์เอมี่นับถือท่านมาก แล้วก็เคยผ่านประสบการณ์ในเรื่องเฉียดความตายจากรถเครนจะทับแล้วคือหลวงปู่ทวดอยู่หน้ารถเนี่ยของวัดช้างให้เนี่ย ก็อยู่ดีๆเนี่ยรถเครนเนี่ยมันเฉี่ยวไป แล้วก็ทำให้เรารอดออกมาได้แต่ว่ารถบุบลงมาเลย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์ก็เรียกว่ามันก็ต้องอยู่ที่วิจารณญาณของคนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลวงปู่ทวดเนี่ยก็มีคุณานุการกับหลาย ๆ คนที่ได้เคยสัมผัสมา วันนี้อาจารย์เอมี่พาท่านมานมัสการนะครับ ก็เอาผ้าห่มนะครับ มาห่มสถูปที่บรรจุอัฐิหลวงปู่ทวด แล้วก็มาผูกช้าง แล้วก็ห่มผ้าองค์รูปเคารพของท่านด้วยนะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยการบูชาคือต้องใช้ธูปแขกดำนะครับ ก็จะใช้ 9 ดอกนะครับ บูชานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานั่นเองครับ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เรานมัสการหลวงปู่ทวดเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์เอมี่ก็มาเช่าพระถ้าอยากจะเช่าหลวงปู่ทวดเนี่ยมาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่วัดนะครับ ก็จะมีตู้เช่าพระนะครับคาถาของหลวงปู่ทวดแล้วก็วัดช้างให้เขาก็จะมีเบอร์ติดต่อที่วัดเลยนะครับ ถ้าเป็นของวัดเนี่ยก็จะได้ของแท้แน่นอนนะครับ ราคาพุทธคุณก็ตั้งแต่หลักสิบนะครับ จนถึงหลักร้อยหลักพัน เรามีตั้งแต่15 บาทนะท่านผู้ชมคืออยากจะบอกว่าพุทธคุณของหลวงปู่ทวดเนี่ยทุกรุ่นดีหมด ไม่ว่าราคาไหนๆเนี่ยมันอยู่ที่ใจเราศรัทธาแต่หลวงปู่ทวดดีแน่นอนนะคะเพราะว่าอาจารย์เอมี่เนี่ย ได้ของวัดช้างให้ไปนะคะ เคนตกลงมานะคะ ใส่รถนะคะรถบุบแต่ตัวเราไม่เป็นอะไรเนี่ยคือประสบการณ์ตรงเลยคืออยากจะบอกว่าของวัดช้างให้เนี่ยพุทธคุณหลวงปู่ทวดดีจริง ๆ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจารย์เอมี่ก็จะเอาไปแจกแฟนรายการด้วยนะคะ หลายๆองค์เลยเนาะเยอะแยะไปหมดนะคะ คืออยากจะบอกว่าติดต่อที่วัดช้างให้นะคะ ก็จะเป็น product ของวัดนะคะ เป็นวัตถุมงคลของวัดโดยตรงนะคะ ราคาก็ 15 บาท 20 บาทเนี่ยคุณก็จะได้เนี่ยลงยานี่20 บาทเนี่ยหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้ทำได้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเข้าถึง ก็อยากจะบอกว่ามาที่วัดช้างให้คุณจะได้สิริมงคลดีๆกลับไปแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตาม Subscribe นะครับ ในช่องของกูรูเอมี่ Channel นะครับ หรือใน Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าเอมมี่เทพนิมิตนะครับโหระเวสศรีธนนชัย หรือ I ทับ ITHABB นะครับ TONGNUEASUK สุขนะครับ ก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับ เรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับ เรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับ มีครบจบที่เราครับ